ฝากบอกพี่มึงนะ ต่อให้เป็นประเทศที่ใหญ่กว่านี้พวกมึงอยู่ไม่ได้หรอกกระจอกแบบเนี้ยใช้แต่สคริปต์อะ
Damn. Turn me up, no stay.
กู came from the mud แต่ว่า drip กูมันยัง clean กูไม่ได้บอกว่ากูของจริง but I main man came up from street มึงต้องระวังตัวเองตอนที่พวกกู outside pop out get top มึงต้องระวังตอนที่เอาไว้ outside กู came from the mud แต่ว่า drip กูมันยัง clean กูไม่ได้บอกว่ากูของจริง but I main man came up from street มึงต้องระวังตัวเองตอนที่พวกกู outside pop out get top มึงต้องระวังตอนที่เอาไว้ outside กูไม่ได้เล่นด้วย boy you joke อย่าทำให้กูโมโหดิ I gone bro อยากรู้ว่ากูน่ะเติร์กจริงไหมไปถามเมียเก่ามึงดิชิโนกูไม่ได้อยากขู่เด็กน้อย กูไม่ได้อยากจะโชว์แต่กูก็เพิ่งได้big pole ต้องสั่งสอนเด็กน้อยให้มันโต มากกว่า3 ปีที่กูไกลกูไม่อยากสอนเด็กมันไวเอาง่ายๆมึงอยากกวนตีนเพราะมันอาจพามึงเข้าใกล้ความตาย เพื่อนกูทุกคนก็ต้องหาย คนที่บ้านกูต้อง smile แม่กูรู้ว่าวันไกลตอนนี้กูยังกลับไปไม่ได้ She get แรงไรถ้าอยากให้ hit it for the back และ she กำลังจะ get back แต่อาจมีสาวเข้ามาแวะกูแค่ดูดกัญชา กูไม่มีอารมณ์จะเย็ดแล้วตอนนี้กูกลับมา trap ไปตอบเธอกลับ and take back กู came from the mud แต่ว่าด้วยกูมันยัง clean กูไม่ได้บอกว่ากูของจริง but I main man came up from street มึงต้องระวังตัวเองตอนที่พวกกู outside pop out get top มึงต้องระวังตอนที่เอาไว้ outside กู came from the mud แต่ว่าด้วยกูมันยัง clean กูไม่ได้บอกว่ากูของจริง but I main man came up from street มึงต้องระวังตัวเองตอนที่พวกกู outside pop out get top มึงต้องระวังตอนที่เอาไว้ outside
ไอยูโรเด็กเหี้ย ยูโรเด็กเหี้ยไอสัตว์ name มึงใหญ่มากมาไม่ name เหี้ยอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ควายไอสัตว์ name เหี้ยอะไรนามสกุลดังเหรอมึงไงไอสัตว์กูดังกว่ามึงอีกไอ้ควาย
เพิ่งเกิดมาแม่งยังไม่ได้เล่นเลยตัวนั้น
เหี้ย ไอสัตว์ไม่รู้จักกูหุบปากไอสัตว์ไอเด็กเหี้ยแต่งหน้าไม่เป็นเลยควาย